มาจ้า ไฟส่องตา มา จะสิกินอีหยัง พอดีไปเห็นอันนี้ ไปเห็นอันนี้ ขายอยู่ข้างทาง มาเฮา อันนี้ได้น้อยๆเนาะ เจ้าได้ก็เด้อ เจ้าได้ก็ได้หน่อยคือเจ้า ใครได้เฮ็ดกินเองเราขิงเนี่ย ไปละพริกหน่อยพริกหน่อย อืม พริกอันนี้เผ็ดสุดยอดเลย พริกขาว ไส้กรอกอิสาน อืม พริกอันนี้เผ็ด อืม ออกแรงนิดๆ อืม ขิง มานี่สิขิง <laughs> อืม โหระพา อืม สีฟ้า <laughs> มันเผ็ดแท้ ออกดังหินๆ อืม นี่เป็นน้ำเผ็ดๆตัวนี้ อืม แซ่บ ไป อืม สุดยอดแถวพริกเนาะ อืม อืม ปวดกรามดีครับ คำยังไง อืม ผักนะกินอย่างเดียว ยอมกันนี่เมิร์ดแบบพี่ก่อน แถมมาจีนไว้ ยอมไม่ได้อ่ะ อืม อืม อืม